สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันอังคารที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวธนพรผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ ก็พบว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมื้อนี้ค่ะก็ยังค่อนข้างปลอดโปร่งก็ยังบ่พบการก่อตัวของเมฆชั้นต่ำค่ะ มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะ และเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 37-40 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 19-24 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้นำค่ะ และสำหรับในช่วงวันที่ 29 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 1 เมษายนค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนก็สิแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบน ประเทศเวียดนามตอนบน และทะเลจีนใต้ค่ะก็สิส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยเป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เป็นบางพื้นที่ค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้น จากพายุฤดูร้อนค่ะ และก็ควรหลีกเลี่ยงการสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง เกษตรกรค่ะควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงค่ะ รวมถึงให้ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ในช่วงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน